อีสานจอบบ้านมึงจะว่าแม่แบบนี้ไม่ได้ พอกับยายไล ลำยั่วไม่ใช่ใช่ใช่ มันลำแบบยั่วน่ะมันชายตูดดิกดิกน่ะ ดังไกลถึงเยอรมัน ไม่เกี่ยวกับการลำนะครับ เอาพ่อหอมปากหอมคอ แม่ไม่เอ่ยชื่อทางนั้นเดี๋ยวมันจอบยิงจ้องอีก เสียงนี้กล่าวเลยนะแม่ แม่คิดว่ามันมันจะออกแต่ลมไม่คิดว่าเสียงมันจะตามมาแม่ลานางอยู่นาปูฤาษีกำลังขำอยู่เข้าจะปูกสำลักเลยแม่ เอ้ยนุ่นไม่ทิ้งกิ้งมาได้ โอ้ยแม่ยังวะอืม แล้วทีนี้ลูกลูกคิดดู บอสเบบี้ลำเพนอ่ะ เขาแบบเขาฝังใจแม่ไปดูในคอมเมนต์น่ะ <laughs> คุณนุแม่อย่าไปว่าเขาเขาคนดัง <laughs> แล้วทีนี้ คนที่เข้าไปคอมเมนต์น่ะเขาบอกว่า
<chuckles>
เบบี้ลำแพนเขาคงฝังใจกับเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้น้องแบบ
ตดสดด้วย
จำคือความรู้สึกเออต้องถ้าผิดครูบะ ก็ โดนทำโทษไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรจนว่าวันที่เขาบวงสรวงเขาไม่ให้ แหมกไปใกล้หน้าพิธีเลยเห็นไหมลูกเขาให้มันนั่งอยู่ข้างหลังอย่าไปข้างหน้าเดี๋ยวมันก็เลื้อยเป็นงูเขียวอีกทีนี้หนังเขาลงไปสิบล้าน ทีนี้โดมไม่พังแล้วมันจะเจ๊งทีนี้ <laughs> เหมือนกับเจ๊แกรู้ทันล่ะแกไม่ให้มันไปป้วนเปี้ยนข้างหน้าเลยเออเห็นมานั่งอยู่ข้างหลัง สายยุ่ม <laughs> พอดีนะแม่ พอดีลูกหัวใจไกลปืนพอดีจ้าขอให้ทหารหารทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยได้ลูกเด้อนะคะไลฟ์สดบ่ไปลงบ่เป็นแม่หญิงเออเดี๋ยวข้าศึกก็มา
<chuckles>
โอ้ยบ่ไหว โอ้ยเอาจัง ขออภัยค่ะ มันไม่ มัน มันยุ้มไม่ทันแล้ว เห็นนั่งอยู่แถวสามอะไรนะหรือสี่นี่ล่ะ เออ ใช่ ลูกนกอะไร แม่เข้าห้องน้ำด่วนน่ากลัวเขา ต่อหน้าทานระวังใจเน่า ไปก่อนแล้วแม่แม่เข้าห้องน้ำเถอะ แพ้พอกันใจอยู่แม่เอ้ยเลือดไปลงมาใจอยู่พอดี
<chuckles>
โอ้ยโอ้ยยังมาอยู่กง แม่เมื่อกี้ เสียงเพี้ยนของมีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้ยแม่ยังง้อได้บัดนี้ อืม มาทุริมามาดูแล้วนางไม่ตาร้อนใส่โอโอหรือแม่โอได้ออกหน้าออกสื่อมันก็ใส่แว่นตาดำไงมันสะกดคือปกปิดความรู้สึกได้แว่นตาดำ เออ ไหนแม่แม่ว่าไม่ไปดูแม่พูดเหมือนอยู่ในนั้น <laughs> เออนะ ถ้าเขาแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนคนสนับสนุนที่แม่ไม่โอเคเขาปล่อยให้คนที่ด่าน้องแล้วไปเชียร์อยู่นั่นแหละเชียร์ทำไม เออแล้วมันก็ไม่มีศักยภาพคุณภาพบ่มีไปเชียร์อย่างอ่ะ ทีนี้พอเขาไปเห็นเฮียหน่อยแบบไปดันลูกโซเฟียเนี่ยโอ้ยแม่โอเคเพราะแม่รักโซเฟีย อืม โอ้ยคอยอีกรอบเลยบ่ลูกบ่ไหวแล้ว <laughs> กดไลค์ให้แม่ด้วยค่ะทุกคน
<chuckles> ทั้งตดสดทั้งไลฟ์ ไอ้ ไอ้ แอกชัน
โอ้ย บุญเชื่อ โอ้ยบ่ไหวจริงๆ
<chuckles>
โอ้ยฉันกินอะไรมาเนี่ย โอ้ยนั่งตรงทับไว้พี่อย่าตัวเองเดี๋ยวอื่นไป ไม่มีตกเขาเถอะขอร้อง เบาแม่เป็นลูกหนูว่าพักอีกแป๊บหนึ่งไหมแม่
<chuckles>
โอ้ยเมื่อกี้ยังไม่จางโอ้ยผู้กอง โอ้ย กระสุนล้อทานอะไรนะห้องน้ำว่างแม่ปิดเสียงทันไหมแม่บ่ทันเออ โอ้ยลูกเขินแล้วแม่ โอ้ย นั่นล่ะ ทีนี้ก็คิดดี วันนี้ห้ามเลยจะโคกนะแม่ วันนี้น่าจะตรงเป้า อืม เดี๋ยวแม่กินน้ำอีกคน <laughs> โอ้ย แหมบจัดการแม่แล้วหัวบ่เศร้า แต่แม่สงสารเบบี้ลำเพน เพราะว่าแม่ไปดูคอมเมนต์น่ะ รอแม่ไลฟ์จนหลับ อ๋อ ขออภัยด้วยลูก อืม ของแท้ ขอบคุณที่กดไลค์ให้แม่หญิงนะคะ เช็คยอดไลค์หน่อยได้เท่าไหร่แล้วลูก ยอดไลค์ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ อืม ยอดไลค์ถึงไหนแล้วลูก
มีตดตดด้วย
โอ้ย คุณดุลาสวัสดีลูก พ่อเอกน้องทำบุญศาลปู่ตา อ๋อ จ้ะจ้ะ โอ้ยอดไลค์ได้หนึ่งร้อยแล้วสุดยอดนะเนี่ย ตบมือ ขอบคุณนะคะ ทำไม เอฟ ซี ถึงไม่รักไม่เอาหมอบแม่ โอ้ย ทุกคนก็เห็น ต้องให้เราแบบซ้ำอะไรนักหนาใช่ไหมลูก เออ ความจริงมันก็เห็นกันทั้งประเทศน่ะ มาดามจิมมี่สวัสดีลูก โอ้ยบ่ไหวเลยลูก อีกรอบก็แล้วกันเด้อ
<laughs>
โอ้ย ปูดแปดพะนะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นแปดเจ็ด พรุ่งนี้หวยลาว แปดเจ็ดเป็นวะ พรุ่งนี้หวยลาวเจ็ดแปดเจ็ดนะลูกนะ ผมไม่ชอบ อืม ใช่ใช่ มันจงหงนะ โอ้ย แม่ไม่ไหวแล้ว ขอเข้าห้องน้ำนะ ฉันกินอะไร ไปทำไม
<laughs>
โอ้ย แม่กินอะไรมาแม่ไม่รู้เลยเนี่ยเนาะ ก็ได้เนาะแม่ ลูกหนูโอ้ย อะไรวะเนี่ย ฉันกินอะไรมาวันนี้ลูก คือนมแม่ก็ไม่ได้กินนะ กินอะไรวะ กินสตอก็อ้วกออกหมดแล้วอะ เออ รีบเดิน โอ้ย นำ เสียใจด้วยกะ หัวใจและไกปืน กินทะลุ กินปลาตอส้มทอดไก่มาแน่เด้อ เออ มาแล้วคู่แข่งคายโอ้ตายกาก รีบไปแม่เดี๋ยวเลยเป้า โอ้ปกติของแม่หญิงค่ะ ลูกรักว่ะ จุฑาเทพเคยถามยายตนหรือแม่ เดี๋ยวคืนนี้แม่จะ reaction เดี๋ยวคืนนี้คลิปนี้เดี๋ยว reaction อืมสภาพนี้ไม่ถึงห้องน้ำแล้วแม่ลูกปั่นวะอืม โอ้ อะไรวะนี่ทำไมมันตดจังเลยวะแม่งงมาก ทั้งตดทั้ง ที่ว่าจะไปเอาเขาห้องน้ำแต่โอ้ตดตลอดเลยอะเป็นอะไรไปแล้ววันนี้โอ้ อืม ตดบ่ได้หยุดเลย อืม มันจะเป็นไม่ไม่แปลกนะ แม่ไม่ได้กินนมเลย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทุกคนนะคะขอไปด้วยค่ะ คือสีสวง ตดร้อนตดตอนด้วยแม่ อย่าดึงอย่าติงขึ้นแม่ วันนี้แม่ไม่ได้กินนมเลย จริงๆลูก นมก็ไม่ได้กิน แต่แม่กิน อ๋อกินมัน กินมันต่อ ช่วงนี้บอลยูโรผู้บ่าวหายหมดเออใช่ลูกคนเดินทางก็หายลูกครบ ไม่ต้องคุยแล้ววันนี้ให้แม่ ตดอย่างเดียวกุ๊กไก่ว่าโอ้ยเนาะ แนวตดตัวมัน ยืนขึ้นเดี๋ยวกางเกงทะลุแม่ อ้าว แม่ลอตเตอรี่ผมไม่มีโอกาสเข้าเมืองเลยเสียดายแม่